ผู้สูงอายุทั่วประเทศที่เป็นรายใหม่ทั้งหมดที่ไปลงทะเบียนไว้ และเป็นผู้สูงอายุที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2507 รวมไปถึงผู้สูงอายุรายใหม่ที่กำลังจะถึงอายุ 60 ปีนะคะ ในเดือนที่ท่านเกิด แล้วท่านไปลงทะเบียนไว้นะคะ ที่อบต.เทศบาลนะคะ หรือว่าในพื้นที่ที่เขตให้บริการนะคะ ก่อนวันที่ 30 กันยายน คุณผู้ชมในกลุ่มนี้ยังคงได้รับสิทธิ์แบบไหน เกณฑ์ใหม่หรือเกณฑ์เก่า รับวงเงิน 600 บาทจะได้รับทุกคนหรือไม่ หรือว่าถ้าหากมีเกณฑ์ใหม่ออกมาจะยังคงได้รับสิทธิ์ 600 บาทเหมือนเพื่อนหรือไม่ค่ะ วันนี้ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้และอีกเรื่องหนึ่งไปดูนโยบายทางพรรคการเมืองต่างๆนะคะ ว่าการช่วยเหลือผู้สูงอายุที่มีการปรับวงเงินรวมไปถึงพรรคเพื่อไทย นโยบายในการช่วยเหลือผู้สูงอายุจะออกมาในรูปแบบไหนอย่างไรถ้าหากได้รับการจัดตั้งเป็นรัฐบาลติดตามกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะคะ วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารมีคุณผู้ชมสอบถามเข้ามาในช่องเยอะมากๆเลยว่าเนี่ยคุณแม่ไปลงทะเบียนไว้นะคะ ก่อนวันที่ 30 กันยายนจะได้รับสิทธิ์อย่างไรสำหรับรายใหม่ ในส่วนของการตัดสิทธิ์ให้เกณฑ์ในการพิจารณาจะยังคงใช้เกณฑ์เก่าหรือเกณฑ์ใหม่ตามที่กพส.กำหนด ต้องบอกว่าการปรับเกณฑ์การประกาศเงื่อนไขหลักเกณฑ์ใหม่ของผู้สูงอายุตอนนี้กพส.ยังไม่ประกาศออกมา เพราะฉะนั้นยังคงใช้ในส่วนของเกณฑ์เก่าตามอปท.เหมือนเดิมไปก่อนและในส่วนของผู้สูงอายุรายใหม่ที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2507 ที่ไปลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ ภายในวันที่ 30 กันยายน 2566 ท่านจะยังคงได้รับสิทธิ์ในการพิจารณาตามระเบียบเกณฑ์คุณสมบัติเก่าของทางอปท.ไปพลางๆก่อนนะคะส่วนการรับสิทธิ์แบ่งออกเป็น 2 กรณีค่ะ ก็คือกรณีที่ 1 ถ้าหากผู้สูงอายุท่านนั้นที่ไปลงทะเบียนอายุถึง 60 ปีแล้วนะคะ แต่ยังไม่เคยลงทะเบียนแต่ไปลงทะเบียนกับอบต.เทศบาลนำเอกสารไปลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว จะยังคงได้รับเงินทันทีนะคะ 600 บาทตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2566 เป็นต้นไป อันนี้คือกรณีที่ 1 ส่วนกรณีที่ 2 ก็คือถ้าหากเป็นผู้สูงอายุนะคะ ที่ครบอายุ 60 ปี ในช่วงปีงบประมาณอาจจะในเดือนสิงหากันยาตุลาพฤศจิกามกรากุมภาอะไรประมาณนี้ค่ะ ไม่ใช่เดือนเกิดของท่านนะคะ ท่านจะยังคงได้รับสิทธิ์ตามที่ท่านลงทะเบียนเหมือนเดิมในปีงบประมาณ 2567 โดยจะรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนถัดไป หรือในเดือนที่ท่านมีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์นั่นเองค่ะ และจะโอนตรงเข้าบัญชีให้นะคะ นี่คือการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุรายใหม่อย่าเพิ่งตกใจนะคะคุณผู้ชมส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจมากๆค่ะคุณผู้ชมสำหรับเปิดนโยบายในการหาเสียงจากพรรคการเมือง ที่มีการตัดทอนนโยบายในการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกันเลยนะคะว่าพรรคที่ร่วมจัดตั้งเป็นรัฐบาลกับทางพรรคเพื่อไทยนโยบายในส่วนของการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุมีอะไรบ้างนะคะ เริ่มกันที่พรรคพลังประชารัฐ 3,000 ถึง 5,000 บาทต่อเดือนเลยค่ะอันนี้ของลุงป้อมนะคะ แล้วก็ในส่วนของพรรคไทยสร้างไทยนะคะ 1,000 บาทค่ะและในส่วนของ พรรคประชาธิปัตย์ไม่มีการให้นะคะ แต่ว่าเป็นการออมวัยเกษียณภาคบังคับ แล้วก็พรรคไทยสร้างชาติอยู่ที่ 3,000 บาทนะคะพรรคเพื่อไทยไม่ให้นะคะ แต่ว่าเพิ่มประสิทธิภาพ 30 บาทรักษาทุกโรคส่วนพรรคภูมิใจไทยนะคะไม่ให้นะคะ แต่ว่ามีกองทุนประกันชีวิต ไม่เสียค่าใช้จ่ายกู้ได้อยู่ที่ 20,000 บาทชีวิตอยู่ที่ 100,000 บาทค่ะ ส่วนพรรคก้าวไกลให้ไว้ก่อนหน้านี้ แต่ทางพรรคก้าวไกลไม่ได้รับการจัดตั้งเป็นรัฐบาลนะคะ ก็อยู่ที่ 3,000 บาทค่ะ เอาละค่ะ จะออกมาในรูปแบบไหนอย่างไร แต่ผู้สูงอายุได้รับสิทธิทุกคนแน่นอน นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ สวัสดีค่ะ